สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกกลุ่มขนมฝอยทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/7 ศึกษาในรายวิชา Independent Study
ประวัติของขนมฝอยทอง ขนมฝอยทอง เป็นขนมตระกูลทอง ถือได้ว่าเป็นขนมประจำชาติไทย แต่กลับไม่ใช่ขนมไทยแต่ดั้งเดิม ต้นตำรับเป็นของโปรตุเกส บุคคลที่นำเข้ามาคือสตรีลูกผสมนามว่า มารี กีมาเดอมาส
ความหมายของขนมฝอยทอง ขนมฝอยทองเป็นขนมที่ใช้ในงานมงคลสมรส ถือเคล็ดว่าห้ามตัดขนมให้สั้น ปล่อยให้เป็นเส้นยาว เพื่อที่คู่บ่าวสาวจะได้ครองชีวิตคู่ได้ยาวนาน
ผสมในการทำขนมฝอยทอง 1. ไข่ไก่ 10 ฟอง 2. ไข่เป็ด 10 ฟอง 3. น้ำค้างไข่ 4 ช้อนโต๊ะ 4. น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม 5. น้ำมะนาว 1 ช้อนชา 6. น้ำ 3 ถ้วย 7. น้ำมันพืช 4 ช้อนชา 8. ใบเตย 5 ใบ
วิธีการทำขนมฝอยทอง 1. ใช้มือช้อนไข่แดงมาใส่ชามใบใหม่ 2. ใช้ช้อนตักไข่ขาวส่วนใสๆของไข่ไก่ออกมา 3. ใช้มือช้อนไข่แดงขึ้นมา รีดเยื่อหุ้มไข่ออก 4. คนไข่แดงของไข่เป็ดและไข่ไก่ให้เข้ากัน 5. ตวงน้ำตาลใส่กระทะ เติมน้ำดอกไม้จนน้ำตาลละลาย 6. วิธีโรยเส้น ตักไข่แดงกับไข่น้ำค้างใส่กรวยใบตองที่มีรูเล็กๆ ตั้งไฟให้เดือด ตั้งน้ำเชื่อมใส่ชามก้นลึกไว้ และโรยไข่ลงในกระทะให้เป็นเส้น
โทษในการกินขนมหวาน จะทำให้เกิดโรคอ้วน เป็นผลจากการได้รับน้ำตาลมากเกินไป ร่างกายจะหลั่งสารอินซูลินมากขึ้น เพื่อกำจัดน้ำตาล ถ้าบริโภคเกินเป็นเวลานานร่างกายจะดื้อการเกิดสารอินซูลินทำให้เป็นโรคเบาหวานได้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการทำขนมฝอยทองของพวกเรา ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ย ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ